กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามความร่วมมือกัน ระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงานที่ร่วมกับบริษัทแอโรกรุ๊ป1992 จำกัด ไปทำการฝึกบินโดรนให้กับนักบินโดรนที่เป็นเกษตรกร ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
นายธวัช เบญจาธิกุล อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเปิดเผยว่า การฝึกอบรมโครงการพัฒนาทักษะอาชีพผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนเพื่อการเกษตร หลักสูตรอาชีพเสริม สาขาผู้บังคับหรือปล่อยอากาศยาน ซึ่งไม่มีนักบิน หรือโดรนเพื่อการเกษตรในครั้งนี้ เกิดจากการร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน โดยบริษัทแอโรกรุ๊ป 1992 จำกัด ที่ได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมทั้งหมด และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี กับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น ได้ดำเนินการจัดฝึกอบรม เพื่อจุดประกายทางความคิดในการนำเทคโนโลยีด้านการเกษตร มาใช้พัฒนาอาชีพเกษตรกรรม ให้มีความเจริญก้าวหน้าดร.กฤษดา อัครพัทยากุล ผู้ใหญ่ใจดี หรือที่กระทรวงแรงงานเรียกว่า ดร.โดรน เปิดเผยว่าการฝึกอบรมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กับบริษัทแอโรกรุ๊ป 1992 จำกัด ได้ลงนามความร่วมมือ โครงการพัฒนาทักษะอาชีพผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนเพื่อการเกษตรโดยมีดร.ดวงฤทธิ์ เบญจาธิกุล ชัยรุ่งเรือง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธี การใช้อากาศยานไร้คนขับโดรนเพื่อการเกษตร ทำการพ่นสารกำจัดวัชพืช แมลงศัตรูพืช และพ่นฮอร์โมนบำรุงพืช สามารถลดเวลาลงเมื่อเทียบกับการใช้แรงงานคน 3-5 เท่า และช่วยลดปริมาณการใช้น้ำสำหรับการผสมสารลง 10-15 เท่าน้ำยาที่ออกจากโดรนพ่นยาเปรียบเสมือนหัวเชื้อ และเป็นการฉีดพ่นสารจากบนลงล่าง ลมจากใบพัดจะช่วยกดน้ำยาลงสู่พืช และสามารถลดความเสียหายที่เกิดจากการเหยียบย่ำพืชในระหว่างฉีดพ่น และลดความเสี่ยงเรื่องปัญหาสุขภาพจากการสัมผัสสารเคมีโดยตรงอีกด้วย การอบรมที่จัดขึ้นเป็นหลักสูตร 18 ชั่วโมง ประกอบด้วยความรู้พื้นฐานเพื่อการเกษตร ความปลอดภัยและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การผสมสารที่ใช้ในการพ่น การบังคับหรือปล่อยอากาศยาน การขนย้ายและเก็บรักษา ตลอดจนการซ่อมแซมและบำรุงรักษาเบื้องต้น เป็นหลักสูตรเดียวที่รวบรวมวิทยากรจากหลากหลายหน่วยงาน อาทิ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือ CAAT กรมวิชาการเกษตรและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ที่เข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านสินเชื่อซื้อโดรนการเกษตรก่อนหน้านี้มีการจัดอบรมไปแล้วกว่า 11 จังหวัด ได้แก่ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม ระยอง พิษณุโลก พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี พะเยา นครราชสีมา เชียงราย และเชียงใหม่ โดยมีผู้ผ่านการฝึกอบรมไปแล้วกว่า 342 คนดร.โดรนกล่าวต่อไปว่า นอกจากโดรนเพื่อการเกษตร ทางบริษัทมีธุรกิจหลัก คือการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวล ที่ใช้วัสดุเหลือใช้จากการเกษตรเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งมีโอกาสต่อยอดเรื่องของโดรนสำรวจสำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวล และโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บริษัทอยู่ในเวนเดอร์ลิสของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด เป็นผู้ออกแบบระบบควบคุมอัตโนมัติ จำหน่ายอุปกรณ์ไฮดรอลิก พร้อมระบบ Precision Monitoring ติด GPS Tracking และพัฒนาซอฟต์แวร์ KTC Smart Farm สำหรับรถเกี่ยวข้าว รถตัดอ้อย และเป็นผู้ออกแบบระบบ Central Monitoring ระบบ Internet of Things ซึ่งเป็นการนำเอาระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำการเกษตรอีกด้วย นอกจากนี้ยังทำการพัฒนาระบบหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ ระบบไฮดรอลิก และระบบ control ไฟฟ้าให้กับสถาบันป้องกันประเทศ ถือเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา Autopilot และ Flight Control ในอนาคต มีสาขาและตัวแทนจำหน่ายที่ทั่วประเทศ อาทิ ลำปาง ระยอง ชลบุรี ขอนแก่น ปทุมธานี เมืองหงสา สปป.ลาว และโฮจิมินห์เวียดนาม
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ